นี่บ่เพิ่นเอิ้นว่าแดดผีตากผ้าอ้อม ตอนแลงค่ะ สี่โมงห้าโมงแลง เป็นแดดแบบนี้เนาะ แดดแจ่มๆแหมค่ะ แดดแจ่มๆ นี่ ห้าโมงกว่าแล้ว เออ ดูลักษณะ แดดที่คนโบราณเรียกว่า แดดผีตากผ้าอ้อมเนาะค่ะเนาะ เป็นการเอิ้น อ่า ลักษณะของแดดลักษณะนี้ซื่อๆ เอ่อ ส่วนตำนานสิเป็นจั่งใดนั้น ก็ ทุกท่านก็ไปศึกษาเอาเนาะค่ะเนาะ ดู อา เป็นแดดยามมื้อแลง ก็ตัดกับทุ่งนาสีเขียว ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ